รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ
รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า isuzu มังกรทองอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็น isuzu มังกรทองหน้าหนูปี 96 นะครับ ตัวท็อปกระจกไฟฟ้านะครับ สีสันโดยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปนะครับ รถคันนี้ขายตัดนะครับ ตามสภาพนะครับ สีตีอาบไปเลยนะครับ สีไม่สวยนะครับ เน้นย้ำนะครับ สีไม่สวยเครื่องดีก็ตีดีนะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับคันนุ่งคันหน้าถือว่าเดิมนะครับ แผ่นเพจเป็นแผ่นเพจเดิมหมุดดำนะครับ ก็ถือว่า พอดูได้ครับรถคันนี้โดยรวมนะครับสมราคานะครับ ภายในคอนโซลหน้านะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับ ถือว่าใช้ได้พวงมาลัยได้พวงมาลัยเดิมอยู่นะครับผ้าเบาะเปลี่ยนใหม่ทั้งซ้ายและขวาแล้วนะครับ เป็นหนังแล้วนะครับ เดิมเป็นกำมะหยี่นะครับ เบาะแคปไม่ขาดนะครับ เบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 60,000 บาทนะครับ สมราคาเขานะครับ ก็ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองโทรไปติดต่อสอบถามราคากันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนอเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้า